เนี่ยและอีกอย่างหนึ่งนะคุณจอย มีคนเขาบอกว่าขาย Delivery อ่ะขายให้คนอื่นรวย ขายให้ LINE MAN GrabFood รวย เราไม่รวยหรอก โดนกินค่าคอมหมด จะไปขายทำไมคะ แหมเจว่านะคะคำถามเจ๊จอนี่น่าจะโดนใจใครหลายๆคนค่ะ ใครบ้างคิดอยู่เหมือนเจ๊จอเลยค่ะว่าขาย Delivery เนี่ยขายให้คนอื่นรวยค่ะ ขายให้เจ้าของแพลตฟอร์มรวย เรานี่โดนหักหมดเลย แล้วก็เห็นมานะคะ แล้วหลายๆคนก็บ่นอยู่นะว่า โอ้ขายไปหักนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วค่ะ ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ เราไม่ได้อะไรเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ อันเนี้ยการที่เราขายแล้วเราไม่เหลืออะไรเลยค่ะ ไม่ใช่ความผิดของ LINE MAN ไม่ใช่ความผิดของแอป Delivery นะคะ ความผิดของเราค่ะ ความผิดของเราเอง เพราะอะไร เพราะเขาบอกเราอยู่แล้วว่าเขาจะหักเราเท่าไหร่อ่ะ 30% บวก VAT หรืออะไรแล้วแต่ เขาบอกเราก่อนแล้วค่ะ ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือบวกเข้าไปค่ะ คุณจะต้องรู้ว่าวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราไปขาย Delivery เนี่ย พวกค่าต่างค่าอย่างเงี้ยเขาเรียกค่า GP ค่า GP ทางต่างๆเนี่ยค่ะ ถือเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งนะคะ ของร้านอาหาร Delivery เพราะฉะนั้นมันเป็นต้นทุนเราก็จำเป็นจะต้องบวกเพิ่มเข้าไปค่ะ เพราะว่าถามว่าแล้วลูกค้าจะกินเหรอ ลูกค้าเขารู้อยู่แล้วค่ะ เขาซื้อความสะดวกสบายนะคะ ซึ่งอันเนี้ย คนลูกค้าหรือว่าคนที่เขาสั่ง Delivery อยู่แล้วเนี่ย เขารู้อยู่ค่ะว่าอาหารที่ขายใน Delivery เนี่ย ราคามันจะสูงกว่าที่หน้าร้านอยู่แล้ว ซึ่งถ้าหากว่าเขาไม่อยากเสียตรงนี้ เขาก็ต้องไปที่หน้าร้านค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีหน้าร้านเหมือนบางคนที่ไม่มีหน้าร้าน เขาก็จะรู้ว่าร้านก็จะต้องบวกตรงนี้เข้าไปเป็นค่าต้นทุน ซึ่งสำหรับจอยนะ จริงๆจะบอกแบบนี้ว่าให้คุณคิดอีกแบบนึงค่ะว่า ค่า GP ที่เขาบวกเราอะถ้าสมมติเราไม่มีหน้าร้าน มันก็เหมือนเป็นค่าเช่าอะค่ะ ค่าเช่าพื้นที่ ค่าใช้พื้นที่ของเขา เขาโปรโมทให้เรา เขาให้พื้นที่กับเรานะคะ ที่เราจะมีที่ขายของอะเพราะฉะนั้น เงินที่เราจ่ายไปตรงนี้มันไม่ใช่ว่าเราขายให้เขารวยค่ะ แต่ถ้าหากเรารู้วิธีการที่จะคิดราคาเพื่อให้เรายังได้กำไรที่เหมาะสมอยู่ค่ะ มันก็จะเป็นประโยชน์เพราะว่ามันคือช่องทางที่เราจะสามารถสร้างรายได้ หรือว่าเพิ่มช่องทางในการขายให้กับร้านของเรานั่นเองนะคะอ่ะโอเคเจ๊จอเข้าใจยังคะนะ แล้วก็ลองถ้ามีคำถามอะไรอีกนะคะ ก็สามารถถามเข้ามาได้สำหรับร้านอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าคุณสงสัยหรือว่ามีคำถามอะไรก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ครูจอย Business Expert สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย